ข้าวบริกินขีเขากินน้หามนโบกินแตนอมกินตนมห่านพี่น้องบริจิตแบบโบหูเนาะบริสุทธิ์นุ่มมาแล้วพี่น้องเอ้แปดปีนี่อ่ะบริกินข่าแปดปีแล้วโอ้ปู้มือยนาะกับสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพี่น้องบริสุขหูสุขคนพี่น้องทางฝังไทยพี่น้องทางฝังลาวพี่น้องทางต่างประเทศกันยินดีบริสุขหสุขคนเขาสูซ่องของบริจิตคือเก้าพี่น้องเอ้การเมื่อนี้เนาะพอพี่น้องบริจิตน่ยอยู่ที่บ้านหลวงพุงเนาะกัพอดีว่าอ่า หลังจากที่บ๊อจิตมาแต่เก่งกระเบอกพี่น้องเลยครับมาหาน้องใส่ไหมแน่พี่น้องเลยผู้ดีว่าทั้งมีพี่น้องเนาะพ่นแน้นน้ำมาพี่น้องเ้ยว่ามีเอ้ยคนหนึ่งพี่น้องบ๊จิตกับพกเคยเขามาจักเถื่อนเนาะพ่นว่าบริกินเขากินน้ำมาหลายฝ้าหลายปีแล้วพี่น้องเ้ยบ๊บจิตกับพวคู่เรกเนาะอาการฝืนเป็นจังไดพี่น้องเดี๋ยวสีพาพแม่พี่น้องเนาะเข้าไปทักทายสบายดีได้กะไปโอ้ไปร่มพ่นเนาะว่าเปลี่ยนจังไดเนาะาะพี่น้อง แกสิได้ภาพ่อแม่พี่น้องเนาะเขาไปหาเพื่อนพี่น้องการไลายๆคนอ่าสีพคู่อยู่หอกเนาะพี่น้องแต่บ๊จิตกับบ๊วคยมาเนาะโดยโดยอ่ะสบายดีสบายดีอ่ะสบายดีน้องท่าเนาะโอ้ยยังคือนั่งบนนี่บ๊เมย์บ๊วยหนิเฮ้ยนั่งนัเก็บเจียมักขึ้นมานั่งเก็บเจียเด้อเนาะโอ้โดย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 นึกเขาหากันอีกเออเป็นจริงได้เข่งเนี่ยเบิ่งเบิ่งเออเคอเห็นหัวเขาบาดบ่เป็ี่ยนยังนั่นบาทบ๊วยเมยมันหนิบ๊วยเมย์มันหนีเปลี่ยนยังไงอืมโดยโดยโดยน้อง À, à, Điều chỉ thảm phần nó nhấp cái cây, cây, ờ, cây, cây, ừ. ừ, cây cắn không này Phụ này này, nhấp cái cây cắn mà bị Cây cắn phụ nó phụ nó nâng chả bà cổng bà chít mình nhanh bố hiển hùng đấy nó Mình mùng á nhanh mà Ai có ổng bố ở này này hết Đôi đôi, á ơn ươi có nhà thảm sư bà trường đấy này chí. Ừ chíp bố, ô oh, anh nhung chắc bị được. 30 31 Ô oh, anh nhung chắc bị đủ bố Đôi đúng là sư bà trường đấy này Sư xôm อายุจ็ดปีแล้วสิบเอ็ดปีได้พวกนี้ก็ได้ค่ะลูกบ่นหนหลานบ่ชื่อว่าจังไรเนาะเพนต้าสื่อแพนต้าโอ้อายุเท่าไรได้นี่ิบสิบโอ้โดนโดนกลยเป็นหลานเนาะเลยเนาะการเป็นจังไรเอ้ยกับผู้ดีว่ามีคนแนะนนำมาเนาะคือเขาว่าบ่ได้กินเขากินน้าแม็นบ่กินแต่นุ่มห่านพี่น้องบ่จีบบ่หูเนาะบ่ได้สื่อนุ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ยแปดปีนี่่ะ บริก mm. e, oh. ินข่าแปดปีแล yeah. ้วโอ้ปูเมอยปูเอยจังเลยันเบแห้งกัมีอข่าเนี่กินวัได้จังดีเลยบ่บ่มันกินลงไปมันก็คาคอมันเจ็บคือคือโรคอีกย่งเลยเส้นป่งเส้นป่งในหูคอเส้นป่งในหูคอก็กินแต่นุ่มอย่างเดียวเนาะแต่นุมกับน้ำสิมีหื่อมีแห้งู่บ่ก็มีอยอ่แบบนี้ละ โอ้ดด oh. ้ยดยเป็นแปดปีแล้ปดปีเนาะอยู่มาเปดปีจดเป็นจนนังได้เหอยู่กันจะคนในครอบในกลั่มคำคุณนก็ไผวอ๋มีอ๋อ oh, แด่ทั้งไอ้อเป็นไปไเท่เ็นเหียเห็ดเบีกบอมกระทั้งน้องนี่เป็นจังได้น้องเขาเยนอยูบออย่บอเข้าห้องบ่ได้แล้วห้ปหาจบปีนี้โอจบปหาีนี้อได้กับผู้นี่คือกันบ่น้องฮะโอ้ปีนี้ ป่วยปีนี you, ้เนาะอ๋อแต่ว่าพูดนี้จบบป่วยแล้วเนาะโดยโดยโดยน้องป๋อพี่น้องอยู่กันสามคนเนาะกระมีพ่อใด่เน่มาน่ะสัมภาษณ์อยู่บ่กระมีบาบุญบาบุญพ่อมบ่บาบุญเน่เนาะซาบุญซาบุญพ่อมเนาะโดยบริจิตกับบุคเคยเข้ามาจักเถื่อนเนาะเคยมาแต่หาน้องใสใหม่เห็นนะเห็นอยู่งอ๋อแต่ว่าอาการนี่คือเป็นโรคอย่างเดิมเลย าาสเส้นปุ่งสเส้นปุ่งเนาะ<ด>เป็นมาได้แปดปีแล้ว<ด>แบบเดี๋ยวนี้ยังได้กินยายอยู่ป้ะไม่ได้กินเพราะว่าเราไปห้องมองไม่ได้ไปห้องมองเราม,ม,ม่มีเงินไปเไม่ได้ไปหมดเงินเลย<ด><อ>ไปกวดเพิ่นกับว่ามันมันชงเรเห็นมันบ่มีเครื่องครบเขาเนาะคือโรคแบบนี้เนี่ยสามารถหักษาหายขาดอยู่ป้ะ เพิ่นว่าหักษาให้ค่ะเพิ่นว่าไปส่งอยู่เวียงเพิถอะแล้วก็มีเงินไปแล้วเาก็ไม่ได้ไปไปเวียงมั้งค่ะไปส่งอใช่เพิ่นบอกให้ไปเวียงนะเพิ่นมีเชิดอันใบน้ำส่งใหาทั้งห้องมอแข่งสวัสดิ์มีเครื่องครบเพิ่นว่าเครื่องมันส่องหาอยู่ทางแข่งเนาะห้องมอแข่งนี่คือเพิ่นได้เขียนใบบัตรกับเพิ่นแนะน้ำให้ไปเวียงเนาะเพิ่อนในน้เขาไปเวียงแล้เเาื่อนก็มีเงินแล้เพาก็ไม่ได้ไปคือเอื้อยนะฮู้อยู่บ่ แบบว่างบในการไปในครั้งนี้เนี่ยสีประมาณเท่าไรเอ่อแเขาก็ได้ยินแต่หมอพันวาอยู่ห้องหมออันแข็งพันว่าปวดช่องคอนึงหนึ่งถึงเนี่ยเมื่อหนึ่งบ่โดยแต่เขาก็บอกหูเราปวดได้ซื้อบ่ปวดได้ซื้อนะเมื่อหนึ่งแต่ว่าค่ารักษาเนี่ยตั้งเงี้ยด้วเอ่อหมอพันว่าไปชั้นนะคะก็ว่าตามหมอนะคะเราบอกมีเงินนะคะก็เลยไปไปแล้วก็อยู่ไปไปสิบห้าโอ้กินนมกินน้ำนะกินนมกินน้ำเนาะ กินมันก็กินไม่ได้กินมันก็ค่าในคอมีค่ามันก็อยู่ยน้าคุมมีแนวค่าคอหางเลยมันก็เจ็บเดี๋ยวนี้ยังเจ็บอยู่ป่ะเดี๋ยวแนวคือลงไปกันมันสิผุดในคอนะเดี๋ยวคือมีแนวคาคอนี่นะโ่อ๋อเดี๋ยวนี้ยังคาคออยู่โดยคือลงไปกระเพิดมันก็กินยังไม่ได้ลำบากเลยนี่เนาะกินแต่นุ่มหาก็ได้น้ำพี่น้องเอ้ยบ่จิกากกขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้พี่น้องเลยกินแต่นุ่มนุ่มยังนุ่มยัง อกินนมเล็กจะซอยนี่บอกน้องพ่อพี่น้องกินมากินมาตั้งแต่แปดปีเลยเนาะโอ้ดูแลเป็นจะได้เสื่อเอ้ยเอยคือเป็นคนหมู่บ้านนี้ได้บอกเป็นบ้านปิ่นทุ่โอ้ลทั้งนี้ทั้งพอกระเมงเป็นได้ใช่อ๋อกระเมงคนไปอยู่ทุกท่านโอ้โอ้เมย์นกระปุ้ยเผื่อเป็นเบาหวานเป็นเบาทุกเดือนมาได้กะเขาออกครบครัวเนาะเข้าออกครัวมากกะ อ่าวงว่าสีสางครอบครัวนี่เลียน้สาบครัวไปหาเงินหาคํานี่ม Am ันบไปไได้พ่อมาเบ่งสุขภาพัดเป็นในนี่เนาะไปเหตุงานเหตุเียกไปบ่ได้ดเดินเดินเดินทรมานบ่อ้ทรมานรมานได้เป็นในนี้เนาะเนาะอบินเนาะเป็นนันเจ็บนี่แต่หเจ็บนี่ดิเจ็บคอเลยบ่ คือทำลายแล้วมันสิเจ็บเข่งเปนช็อตพี่เลยเจนี้เป็น,น,นยังไงเสียไม่ห่าทอดในขอ้อซื่อแบบคือแล้วมันแบบคือาคาดขอคือแบบอ่ายายา,ยากินก็นคือบุหรีมีเลยดิเดนบ้าบุหราขามามีเงินมีคำกับมีแต่ว่าซื้อนุ่มมากินอย่างเดียวเนาะอ่ะาหน้าไปไนแน้วไปนี่แหละ้วโตบุหรี่อะไรคือโอ้เงินหาเงินชิบก็ซื้อนุ่มไปกิน อืมคือบ่้าเรื่องอย่าหักษานี่บ่เฮาบ่ถึงเนาะก็เพียงแต่ว่ามีเงินซื้อนมกินว่าซั่นเนาะอือโดยๆมันบ่มีเงินหลายสิไปป่คือหมอพ่อนะหาก็ได้ลําหานําสิบอืคืออาหารของเอ้ยนี่บ่ได้คิดหยังหลายเนาะมีแต่นมอย่างเดียวเนาะอืมแล้วพนีด้อาหารของน้องด้กินกับหยังมื้อนี้กินกับแจวกินกับแจวโอ้แจวยังแจวยัง เตรียมบุพเพฯนี้โอ้บุพเพฯคงกินบ่กจามกินกับจามบ่อ่ใจนะคะคือเพิ่นโอ้ดู้ดูดูถึงไหนเนาะเขาก็อยากดีอยากเศร้าอยู่เดี๋ยวนอกเลยเนาะแต่ว่าเรื่องการเงินของเรานี่มันกะบุพเพบุพเพียงพอเนาะโดยปาะสาชีวิตอยู่ไปแบบนี้แหละลำบากลำเทถอะกะเย็บมากกะให้ เนอนกกนอาคำว่าไปเวียงนี่คือเพิ่นหมั่นใจได้บอกแบบว่า,ไป,าไปพาตัดอดอกบ่อได้จังไงไปหักษานี่แ้เ <ไป S 1> นา<ค>ะไปกวดเบิ่งว่าในขอ้อว่ามันมีเอียงแน่นะเพราะว่านี้ฮะเขาก็ไปกวดดูพังนั่นแต่ช่วงเป็นตมิดนะแตนะพ่พังไทยมุกทหารเพิ่นวาเสียนปงเพิ่นวะเสียนปงเนาะเดี๋ยวนี้ก็เป็นจนังไงไปได้ปอนี่น ขมามีเงินเนาะขมามีเ <Knowledge> งินน้องพ่อพี่น <k> ้องบ่มีเงิตโอ้นนอดดดดน้องพ่อพี่น้องกะเห็นได้คือว่าได้พี่น้องเอ้กะอยากให้ดีให้เศร้าอยู่เลเนาะอกรก็เเป็นเนาะ็บึ่ิ้งก็จอยได้เนาะเอยเนาะจอยพอ ตะกี้ดำเลยนี direct, uh, ่บ like ่ราะถามว่าคนนี้อยากถามเลยคนนี้อยากตุ้ยตุ้ยบ่ดูของสี่สิบลูกเดี๋ยวนี้มีแต่สามสิบลูกโอกะโุมแห้งสี่สิบโลที่นี่เขาก็อยู่นั่นนู่นนล้วคือสาเหตุเกิดจากยังเอกยนู่อือสาเหตุมั่นแหบบพอนอนยังกลางคืนหรือทำซีรีส์หูชิดๆข้อเย็นข้อมันมันเสกมันออกหอนนะเวลาถือทีพุ่นยังกัแบบ มันเสพในคอนะเห็ดเวียดละลายเห็ดเวียดหนักหากะเหี่ยคอเศษเจ็บกะจังจ่าพันมากมากมากแล้วก็ทินงผาวอ่ไรคือมันว่ายลงไปเลยมันสิเจ็บมันเข่งเบิ้่งทำไมหรือว่าเข่งหลอดอาหารบอเ่โดยคือมีเงินนี่กะบริเวณยังได้เนาะมีแต่หุ้มใส่เรื่องเดียวนี่แหละเนาะเมนกะบุกินผัดจ๊กสกินยังโดนคำว่าสีหามาส่างมาสารไม่ขอไม่ครัวผัด บุมีแลเนาะแบบนี้ไก่อ้ำ่าไปนุมช้าบลำบากใจยังไรพี่น้องเอ้แบบนี้ก็ได้เนาะหาเงินหาคํำได้ทำบัตรบริหารบริษัทช้เนาะมีแต่สุขภาพของเฮานี่แหละพี่น้องเอ้บุดีบุาเศาะแบบนี้คำเป็นนีนึ่งก็คือออสได้ชื้อนุ่มตลอดแล้วเฉยคำว่าบริหารษาเนาะอืตายอะไรเชื่อนุมินอยู่ตลอดโอ้ด้วยด เป็นจังไรน่องสงสารแม่อยู่บ่สงสารยังให้พคนเช่าอยู่บ่โดยโอ้ยเนาะเหตุจังไรปัดนี้ันน้องพอพี่น้องเดี๋ยวนอนให้อืมผิดใจลายผิดลายว่ะนอนให้โดยโดยเป็นจังไรใสาให้หน้าตระการนี่สามีอยู่บ่หน้าตระการเลยเหตุยู่ั่นโบลายเหตุยู่ั่นโบลายบ่เป็นจังไรใส่เดี๋ยวนี้เหตุอยู่บ่เหตุหักเดี๋ยวแล้วย่างถ้าพุนอืมถ้าพุนบนน้ำ ตาพลมีน้ำเนาะได้ชื่อแต่นมนะบริษัทเขานะสิบห้ายี่ไก่บนอะไรจังนีไงกับไก่กันได้ไก่ก็เลยกับนาน้องไทรมไอืงไก่กันเนาะพี่น้องก็คือเสียแล้วเนาะบอจิตกลับมาตามคำแนะนำของชาวบ้านเพื่อนพี่น้องเลยกบอกเคยเนาะบอกเคยเห็นพี่น้องแล้วก็บอกเคยพ่ออีเร่เข้ามาลูกแบบนี้เนาะมันกินเข่าจิตเปียนปีนึงกับ và kinh lý nông phổ biến nòng, ăn say từ nấm như mưa nung ướt, mưa nung bứt thạch, nấm này. cứ xuống thì cái, cái mặn, pack nung, húc con. pack nung, húc con, cứ. tan xeo xong, tan viên xong, tan rang xong. mưa đâu húc con, nó. đồ ăn con nó, nó hấp bột im. con nhảy không? con nhảy. oh, nông phổ biến nòng, cứ nấm này mưa là húc oh, đấy để nó. oh, vừa bứt đền bứt pì cả, sẽ đem mà bứt lại từ đấy cho nó. ไม่ช่องเธอจมมือหัวก็ได้เธอสบายก็ไปเย็นเมียบริขินสูบทนชอกหางมาให้เนี่ยกินไก่ตุนหัวอยอะให้น้องเพื่องเห็นนลยก็เป็นแต่ใจน้ำเลยนี่ไงเนาะดูตัวอยู่ได้หักเมื่อไหร่เนาะพันยุดพักกัเมียบริกินเมียกินเขาบ่ได้ มานอนเมื่อยตีนเย็นเป็นไข่ก็ตื่นเช้ามากไปเฮ็ดคือเก่าเขียกกระโอ้หักท่อวะท่ออยู่ในใจบัวมีเงี้ยงเนาะหาเงินหางคามาบัดเชียร์สีสางวัดบ่มีพี่น้องเอ้ยมีแต่คุบใจเลยอย่างเดียวนี่แหละเนาะกะเฮ็ดจังไรได้ะเนาะหิ้บจังไรก็ชูชูด้วยได้อเนาะ ก็คือสีประมาณนี้แเด็กน้องพี่น้องเฉดเดากเนาะก้มทุกค้มยากเนาะยิ่งจนเนาะยิ่งจนแบบยังมาเห็ดไซห์นะโลภญยาโลคานี่ก็คือว่าเด็กพี่น้องเอ๋เป็นง่ายเนาะเป็นไวพี่น้องเอ๋แต่ว่าว่าเท่าเสียหักษาเนาะยากเนาะยากพี่น้องเพื่อสีดีสีเศร้าก็เป็นหลายหลายพันหลายหมื่นกับโบหู้ว่าดีสีเศร้าสำใดเนาะตอนนี้ก็ไปหาอย่างนี้ง่ายเิ่นไปเห็ดอย่างนี้เลย เพิ <required> <pol> ่ออมออซื้อนุกติงบ่มูติงใหม่อือได้ๆๆเกเฮ็ดไปซิด้เนาะอ่ได้มือ้เท่าเพิ่นไปมือก็ได้50,000มก็70,000โอ้แล้วก็นมให้มเนียซื้อนมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตคือสีประมาณนี้เนี่ยนะพี่นอนะ้องเนาะอ่าเดี๋ยวทางบาจิตเนาะสะเอาเงินให้พ่อได้ซื้อนมได้ใส่เดอ้อเนาะกับประมาณเงินของบาจิตเดี๋เนาะก็เป็นเงินของพูนยาเจดีเพื่อนนั่นแหละต้องการผ่ามาให้บาจิตอ่าซื้อหรือเบื้องต้นเนาะพอพี่น้องอ่าเ,เงินจำนวนกับหนึ่งแสนกี่มาพอพี่น้องก็ซื้ได้ให้กับเอื้อเพื่อนซื้ออ่านมเนาะมากินกับทางบาจิตก็อยากซื้อหลายอยู่เนาะแต่ก็มาันจะคุ้มซอยเนาะบ่ากัน เป็นแต่เป็นได้แต่สะพานบุญเนาะอ่าสงข่าสงข่าให้กับพ่อแม่พี่น้องในหูน้ำกันเนี่ได้พี่น้องเลย่เป็นเงินของผู้หญ่เจริอยู่ประเทศไต้หวันเนาะเป็นกับบประสงของน้ำเด้อเนาะจังไหนจางไหก็ขอให้เอ้ยเก็บไว้แล้วกับอุ้ยอยพรเพนเนเด้อกบุญบุณเพนเนเนาะรอๆนะอบุญกบุณเพนเน่เด้อ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้ยังมีแล้วจะหายห่างมาอะไรขอให้ไล่ไปหาเจ้าไปชิบเท่าหอยเท่าพันเท้าเลยคนสุขคนจะเดินซาถุยๆเป็นจะได้อื้อสมุนไพรมีเงินเนาะมีเงินนี่คืึอยากไปไปเมื่อไหร่ก็ได้บ่โดยมีเงินไปเมื่อไหร่ก็ได้อเริ่มต้นจากกวดนี่เมื่อหนึ่งเนาะคาร์ดคาร่านี่ก็บ่โูหูดอกเนาะต่างหากอีกไปแล้วว่าตามหมอเพิ่นเล่าอะไรเฮาก็บ่เคยไปเ็ื่อ มอคนรอบไปชั้นรอเลยหรือว่ามันคิบุตรเทิงขนาดนั่นบ่นะอมอห้องมอแขงสวรรค์เวราแต่กะคือว่าได้เอาเอาแบบนี้ก้อนเนาะกะคำว่ามีเงินเนาะคำว่ามีเงินหนึ่งก็คือเอื้อยก็ต้องไปกวดอยู่ห้องหมอทั้งแขวงบนมันใกล้ก่อนเนาะอาว่าเมนเมนเมนว่าสิเป็นจังใดเนาะลูกขยันเทาสิเป็นจังใดศาสตร์แบบใดเมนเมนเมนกะคุณได้นอนกับพี่น้องเนาะถ้าว่ามีเนาะมีเงินมีคำกะ ยังไงทั้งเอ๋ยเพิ่นไปหักษาอะไรพี่น้องเอ๋ยกำเปลีป่ยนไปนี่ต่อไปนี่ครอบครัวนี่บขึ้นบกเกิดแน่อกกนอนเนาะบวกลุงแน่นอนพี่น้องเอ๋ยเป็นห่วงในพี่น้องเอ๋ยเป็นห่วงอานาคตเนาะก็คือสีเน,นี่นี่เนาะเป็นจะได้เคลื่อนซันในเฉยเอ่ยมีพื้นมีไพาย,ยโบ่นำในกับมีได้เนาะนี่เฉเห็นนัองเอ๋ยนี่อันนี้ทีมาเปลี่ยนเสาเพื่อนนี่เลยยังาทันเปลี่ยนดอกเพราะว่า รงกระชีขันเปลี่ยนลงไปมันก็มีโตใส่ด้น้ำว่ะโอขันชี้หาเงินซื้อรังกระชีแหละผัดบุ้งโอดขันเปลี่ยนลงไปผัดรงกระชีผัดมันชีได้ถิ่มหลายแทนนะบดไม่ค้างอีกมันก็หักเพ่เบิร์กระซงสามอันนั่นละขันเปลี่ยนลงไปมันก็พ่อว่ะคือสภาพเพื่อนี่เปลี่ยนจากในแบบเป็นมั่งลยบ่ดูมันเปลี่ยนเสามันพ่อมันกุดมันเปลี่ยนมัางได้เก่าเครื่องเก่านี่แน่เนาะ น้องพ่อพี่น้องเด็กเพียนสั่งกสีอืมสังกสีเป็นใจมีชื่อชื่อใหม่หรือว่าสั่งกระสีสังกระสีคือจะเพิ่นซื้อโถ่มีเงินน้องพี่น้องก็คือสิได้ตน้องพ่อพี่น้องเพิ่นกะไปหาเงินหาคำมาอ่าจริงคำว่ามีเงินมีคำเพิ่นกะอยากซื้อสังกสีใช่ยุหรอกเนาะแต่กะคือว่าน้องพ่อพี่น้องซื้อหาเงินมาเมื่อสิบเมื่อซาเมื่อสิบสิบหาสิบปัดหุ่มใส่นุ่มอย่างเดียวเนาะ ผ you know? ่านบกชิดลายชลานเถอะนะเด้อเดแล้วพวกนี้ได้ชาตินงดหนฮะได้กินของเสฉะน้ำมูอยู่บ่ได้กินรังเถือกลังเถือกเราก็ได้กินโอนีีแต่ว่ามีเงินมีคากะบเื้อนุ่มให้แม่นี่ยเนาะอทั้งนองกับกินจืดจุจืดเจียวไปเนี่ยเนาะโอจะกินยังนี่หงไหนฮะนใจเลยนี่เนาจะกินยังเนี่ยเสฉะเนาะอสิ้นไข่ได้เ่ะ สิ่งนี้บร่ได้กินโดนเต็บเลยบอโดนโอ้โุนเนี่ยเนาะบร่ได้กินพี่น้องาสิาคกบมอมีเงินชืวอมีเงินช่วเนาะหิดอียงอียังก็ต้องใช้เงินใช้คำเนาะเดวนี้เนาะเมนเน่ยพี่น้องของเพลงแบบสิไปซื้อนุ่มให้รเมียจะาเมนนเมของเพลงแบบนี้กะว่าล้วกะ Sugar, é, s> <S ต้องท é, ําใจเนาะปะก็เนาะไผมีก็รอดไปพี่น้องไงไผ่บมมีก็สู้สู้ชนต่อไปเนาะคือเฮาเลยค่ะ no? กินแต้นมก่านเงินผ่านไิกินนมเล้วสู้ทนเลยเลยเลยเก็มีอ่าที่ผ่านมาเนาะก็มีผู้ใดแบบอ่าผ่นผ่าเงินมาสวยเด้อแบบไปหักษาอยู่บ่ก็มีอยู่ ต่ไปมันเครื <c ười> <idal os> ่องกวดมันบ่มีเครื่องกวดบ่เพียงพอคือเอื้อยไปแต่คลินิกบ่ไห้องหมอได้เสื้อจะไปห้องหมอแข่งนั่ะแหลไปห้องหมอคลินิกมันแพงอืงเป็นลาสกับบุญีค่ารถค่าล้างชุ่มเงินมันก็แพงเลยค่ารถตะกี้มีแต่ชานชิพพันเดียวนี่ันหาชิพหกชิพ นอไปห้องหมอเคงทำไปแล้วเพคุนบ่มีเครื่องเพคุนละเครื่องกดคอบ่มีไปห้องหมอเคงนะเจลินเดือดแล้วบ่เอ้โดนแล้วเาไปผ่าตัดเพนเขียวเลือดห่อเป็นยังเป็นยังแต่เดี๋ยวนี้มันก็กำลังเลิกเพนเขียวก็เป็นอีกบบเโอ้ยเนาะแล้วก็ไปป่าเพนเขียวนี่เกิดจากยังเอ้ยเกิดจากห้องบริกินุ่มหรือเออเขาจากห้องบริกรเขาบริกินอาหารขาดสารอาหารนะคุณละซี่ขาดสารอาหาร แต่ว่าคำข้าสิกินเข่ากัดกินบ่ได้เนาะมันกินอาหารของโยงกินเอาไปกินบ่ได้เข่าหุงได้เฉยกินบ่ได้นับตั้งแต่คือกินเดี๋ยวนี้อยู่นะประเภทพวกยำเนี่ยโมได้กินบ่กันไปยำแขวะกันยำยำกับแผ่นแขวมันก็ไข่ไข่แล้วก็เลือดก็ออกบ่เนี่เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็สิเป็นขึ้นกันเนาะเป็นเราลองกินโมเล้วขนมมันอ่อนโอ้ขนมมันอ่อนกับเป็นขึ้นกันดิ ย่ำแล้วมันก็เจ็บแขวแล้วก็แพนแขวมันก็ไข่แล้วก็เลือดออกเลือดออกแล้วก็ไปปาดออกอีกแบบเนี่ยแล้วก็เท้าก็ยาวเลยยากินเป็นโรคอันเดียวกันบ่โด,ดวยว่าจังไบเป็นไปกวดบ,บทางเพนเข่าวนี่ยเขาเอื่นมาไงโรคเลือดโรคเลือดแบบนี้จะกันเนาะพพี่น้องแพนเข่เลือดออกอ่ะทวเข่าก็เจ็บย่างก็บ่ได้เลือดก็ตามค้นแขงค้นขาก็ออกเออโรคไปนี้เพื่นี่พี่น้องเคยได้ยินอยู่บ่เนาะ เมียอ๋อนักพองกาลูไปนี่สามารถหักษาหายยี<ม>่บ่อาะเอากไปมาแข่งอะไรไปกวดตป็งกระป้าเอาไปทานข้าวากินนมเอ,อ้จะก็อยู่ได้เนาะแม่เน,น,น,นี่น้องพอแ้แต่บอจิกก็ยังตกใจได้เนาะนี่เลยพ<ม>าไปป่าแต่ปีสองพันสิบเก้าเอาเงินเอาข้ามมาแต่ทังให้ป่นปัวดี ไปพนีโครงการได้ในสวรรค์เอาแต่ใบสมโนคพรไว้ไแล้วก็เอาเงินมาซื้อเองเงินก็อื่นเงินผลชอยผู้ช่าพันสามสิบพันเป็นอนงยย่หมอสิบสามเอากระโบมี้หรแล้วก็บริออกว่าเบิดเงินเลยก็ยังป่วยยังม่ทันเศรา้าซ้ำ<อ>มาลา,าสาวอยู่เฮือนศูนย์ดุโลโรคได้แล้วในกระตุนกระตนี่เนาะปีอุ้ยฝกให้กใจลายก็ให้ มอนลยสุมมอนลยสุมหู้ปึกเสร็กันเลยเนาะแต่กามีหยั่งเน่ที่ว่าบ่ได้ก่ยังบอดีจังอ่านบ่ดูพญาย่์นี่ดีเพ่นแข็มดีเพ่นแข็มเนาะดูกินแบบห้างหยั่งบอว่ากะสิออกคือเก่าดูยีนี่มันกับโป่งพงอยู่เด้วยน้ำโป่งนี่เทิงเลือดออกเห็นเลยกัเป็นตาอุกใจน้ำน้ำพอกินออกเนาะนี่ก็ได้ขอบครัวแมนขอบครัวเป็นยน่นี่่เนาะ ก็ว่าไปก่ะคือกันพี่น้องเอ้เจ็บปวดคือกันนอเนี่ก็ได้แต่มาค่าค่ากับบเก้นโบเกินใน่พี่น้องอ่า่ที่ว่าแบบห่างกกยห้องแข็งแห้งเนี่ยว่าซีได้อเหตุหาน้ากันเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็มีแต่ผัวหาแต่เดียวเนาะหาคนเดียวเนาะไปไนกันดดโบได้ไลน์แม่หาไดยชิดนิมาชื่อน้องมเียซาแท็กน้องดด อ๋อแเนาะเอ้อเด้อก uh, ็ค yeah. okay. ือสีประมาณนี้เนาะแเนก็มีแต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสเนาะมีโอกาสเดี๋ยวพอจิบก็คือสิได้อ่ามาหาครอบครัวของเอ้อคือเก่าเนาะก็มีแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้เอ้อสู่ต่อไปเนาะอย่าท้อเด้อเด้อเนาะทนายก็ขอให้มีปฏิหารเนาะประหยัดโลคาเซาไปไว้เนาะโดยโดอโดยโดยอ๋อทนายก็ขอให้อยูดีไม่เหงื่อเด้อเด้อโดยโดยอ๋อสบายดีน้องราสบายดีโดยโดยโดยอ๋อน้องราสบายดีโอเคเนาะพปอปีน้อง กะคือสีประมาณนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะบอจิตเห็นได้กะเป็นตาสงสารเป็นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้จะเป็นเพื่อนซานนั่นเป็นของเพื่อนพี่น้องกะเป็นค้อมเพื่อนวายเนาะกะเซออ่าเบิ้องแรกพี่น้องเพื่อนกะมีเสาเนาะมากพี่น้องแต่ว่าสังกะสีเพป็นกะสิเปียโนอ่าคือข้อมคิดของเพื่อนพี่น้องเกยแต่กะบ่มีเงินมีคำหลอกเนาะสังกะสีของเพื่อนกัพี่น้องกะคือสีแน่นี่เลยเนาะพราพี่น้องเไงจังเลยกะเป็น กำลังใจให้กครอบครัวของเพื่อนซูตัวไปเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเมื่กก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปสักท้ายสบายดีถามเรื่องราวครอบครัวของเอ้ยเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือทั้งเอ้ยเพื่อนกับวได้กับศูนย์รวมโลกเนาะพ่อพี่น้องทั้งเขียวแน่เนาะกินอาหารบ่ได้มาจนฮอดอแปดปีพี่น้องกินแต่นมเด็กแต่ซอยอย่างเดียวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วกันยอมพับปาเพื่อนกับเก่งเติบเนาะพี่น้องเนาะอยู่มาได้ความสมัยนี้เนาะแต่ขนาดอ่า คนเฮาเนาะพอพี่น้องบริกรกินข่าวกินน้ำร่ำเมื่ออย่าังแบบสิเป็นสิอื่นพี่น้องเลยนะแบบแบบคือเอื้อยนี่แหละเนาะอ่ากินบริกรกินข่าวมาจนฮอดแปดปีอย่าังแบบยังอยู่ได้พี่น้องเอ้ยยอมรับว่าอ่าบริการทรมานเลยพี่น้องเอ้ยขัว่าเป็นโรคแบบนี้ก็ได้เนาะก็มีแต่ว่าอ่าเป็นกำลังใจให้เพป็นสู่ตัวไปเนี่ยพี่น้องเลยช่นยร่วมโลกเนาะกับมันนี่เนาะบริจจะมาตามคำแนะนำของชาวบ้านเพื่อน่นแหละเนาะพ่อพี่น้อง บ๊วจิกกับบเคยเข้ามาหากับเอ๋ยเพิ่นเนาะกับมีแต่ว่าเอ๋ยบุญเน่เนาะกับหลายๆซ่องเพิ่นเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยกับหลายๆคนก็คือซิฮู้อยู่หอกเนาะว่าเอ๋ยเพิ่นอาการของเพิ่นเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยแต่หากว่าบ๊วจิกมาเมื่อนี้เนาะอันใดแต่หากว่าผิดพลาดเนาะบ๊วจิกก็ต้องกราบขอโทษขอแฟนน้ำหลายพี่น้องเอ้ยกับสิ่งที่บ๊วยมาเนาะกับว๊าตามความที่ว่าเอ๋ยเพิ่นว่ามาแล้พี่น้องเอ้ยกับตอนนี้กับเอ๋ยเพิ่นกับ เป็นจะกกลัวอยู่พี่น้องแต่กะบุมีเงินมีคำเนาะไปฮักษาพี่น้องเห็นแล้วกะเป็นตาสงสารพันยูเนาะกะอยู่น้ำกันสามคนอ่าพอแม่ลูกนี่แหละเนาะพอพี่น้องอยู่ไปเนาะเด๋อดเด๋อดกะวันนี้เนาะพอพี่น้องบรจิกก็ได้เอาเงินเนาะเอาเงินจํานวนหนึ่งแสนขีพี่น้องเลยก็เป็นเงินของอ่าพี่ผู้ใหญ่เจดีเนาะเพิ่นก็อยู่ประเทศไต้หวันเพิ่นงได้เนาะพอพี่น้องเพิ่นก็ได้ผ่าเงินมาให้นบริจิตนี่แหละเนาะสวยสวยเบื้องต้นพี่น้องเลย จังได๋จังได๋ก็อ่าต้องกราบขอบคุณขอบคุณก็ขอให้อ่าคุณยินจีดีเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสาธุที่ว่าเพิ่นมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผ่พี่น้องเอ้ยอ่าจัก่วยเหลือครอบครัวที่ว่าอ่าทุกาขาดเคืนเนาะพี่น้องเนาะครอบครัวที่ว่าอ่า่วยเหลือเจ้าของบ่ได้ว่าร้อยโอกาสพี่น้องทงยินจดีเพิ่นก็ายืนมือคือมา่วยเหลือเบงต้นแบบนี้แหละเนาะพี่น้องโดๆๆสาธุเนาะพี่น้องเอ้ยจ โอเคนะ้องพ่อพี่น้องเดี๋ยวบัเจิกตก็คือจะได้ขอตัวเมื่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ,ะก็ต้องกราบขอบ,บคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตาม,มรับชมบัจจิตและให้กำลังใจบัจจิตนะ้องพ่อพี่น้องตอนนี้บัจจิกตก็คือจะได้ขอตัวเมือ่อเนาะก็ขอกราบคำบาตรสลลายดีเด้อเนาะ